อน แต่ความเป็นจริง เพื่อนคนนี้มันไม่เคยคิดที่จะไปบอกใครด้วยซ้ำ เกม และความตั้งใจ ก็เลยเกิดขึ้น ความอยากได้อยากมีอยากมีหน้ามีตาในสังคมอยากคบคนรวย เรื่องราวนี้เลยเกิดขึ้น ที่พูด ที่พี่บอกว่าทำไมพูดจริงจังจังเลยเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่ อยากจะบอกว่า คนแปลกหน้าไม่ได้น่ากลัว คนใกล้ตัวน่ากลัวที่สุด มันเป็นความซื่อสัตย์ระหว่างเพื่อน แต่ผมเข้าใจนะ พอมันเกิดเรื่องราว ที่ไม่สามารถควบคุมได้เนี่ย มันก็เป็นเรื่องปกติ นะ ทุกคนเนี่ย มันไม่รักใครไปมากกว่ากันหรอก มันรักตัวเองกันหมดแหละ นะ ทานข้าวหรือยัง กินไม่ลงว่ะวันนี้ไม่รู้เป็นไร ยังไม่ได้กินเลยนะ ตอนกลางวันนะตอนกลางวันตอนเช้ากินโจ๊กไปแล้วตั้งแต่เช้าก็ไม่ได้กิน นะ ฉะนั้น ผมก็เลยจะบอกทุกคนว่า เรื่องราวที่เกิดขึ้น ผมก็เชื่อว่า คนกลุ่มนี้ คาดไม่ถึงว่าจะเป็นแบบนี้ เขาไม่เคยคิดหรอก เชื่อผมเถอะ เขาไม่เคยคิด แต่มันก็เป็นความผิด เขาเรียกผิดเองที่ไว้ใจ นะ เวลาเราอยู่ในที่สว่างเป็นเรื่องปกติที่คนในที่มืดอ่ะ มันก็ ทำอะไรที่เราไม่รู้ตัวนะไม่ได้เปิดหัวมาแบบเนี้ยในเรื่องราวเนี้ยเพราะว่า มันมีหลายอย่าง ที่มันก่อเกิดแห่งความพิรุธ นะ เรื่องราวเนี่ย มันเริ่มต้น จากการที่ มีการดื่ม มีการเสพ นะ หลังจากที่ออกจากครัวบ้านตานิด ทุกอย่าง ถูกบล็อกและล็อกทั้งหมด ระยะทางจากครัวบ้านตานิด จนมาถึงบริเวณ วัดค้างคาว ผมมั่นใจว่า ยังมีแตงโมอยู่ แต่หลังจากที่วัดค้างคาว อันนี้ไม่ทราบนะ อันนี้ไม่ทราบละ ต้องเรียนแบบนี้นะครับ ทำไมถึงกล้าพูดแบบนี้ เพราะมันไม่มีเหตุผลอะไรเลย ที่เพื่อนบางคนจะต้องโทรหาเพื่อนซึ่งอยู่ในเรือลำเดียวกัน เป็นเรื่องที่แปลกมาก นี่เป็นข้อมูลที่ ผมเชื่อว่า ต่อให้ คนที่ หูหนวก ไม่ได้ยินเสียงที่ผมพูด ก็ยังไม่เชื่อเลยอะผมกล้าพูดแบบนี้ ผมถามว่าณวันนี้ นั่งอยู่กันเนี่ยนะ ห่างกันเนี่ยไม่ถึงเมตร มันมีเหตุผลใดที่โทรหา แค่แหละ ไม่เห็นยากเลย อันนี้เป็นเรื่องที่อมัสมาก ฉะนั้นบางเรื่องบางราวเนี่ย นะเวลาที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ย มันก็ สัมผัสได้นะ สัมผัสได้รู้ได้นะ อาจารย์เบียร์กำลังจะไปกองถ่ายหนังของพจน์อานนท์ครับอ๋อเหรอ อีพี่พจน์อานนท์เอาอาจารย์ไปเล่นเหรอ สวัสดีจ้าคุณเดียสวัสดีจ้า นะคะ นะ นะ ฉะนั้นผมมาทิ้งท้ายกับ อี พี หนึ่งนี้ไว้ว่า เกิดอะไรขึ้นในนิทานเรื่องนี้หลังจากสองทุ่ม ครึ่งไปแล้ว ติดตามพรุ่งนี้ต่อกับ อี พี สอง ว่าหลังสองทุ่มครึ่ง มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเรื่องจริง ว่าโม ไม่ได้อยู่ในเรือตั้งแต่สองทุ่มครึ่ง แล้วรูปถ่ายที่สะพานพระรามแปด ตกลงมันเป็นของจริงหรือของปลอม และตอนที่ถ่ายที่สะพานพระรามแปด ผมเคยไป ผมรู้สึกว่าไฟมันจะปิด ไปแล้วนะ พรุ่งนี้ อี พี สอง คุณจะได้รู้ว่าบางครั้ง เรื่องราวมันอาจจะบาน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 ขึ้นก็ได้ โอเค โอเค หนูพูดเพ้อเจ้อ ไปเรื่อย นี่คือหมายถึงผมใช่ไหม อันนี้หมายถึงผมใช่ไหม ก็อาจจะเป็นไปได้นะผมอาจจะเป็นคนพูดเพ้อเจ้อไปก็ได้นะ นะ ถ้าผมพูดเพ้อเจ้อผมว่า น่าจะมีคนในประเทศไทยเพ้อเจ้อเหมือนผมเยอะมากเลยอ่ะ นี่ไง พระรามแปดไฟปิดสามทุ่มค่ะ ทำไมผมรู้รู้ป่ะเพราะผมก็นั่งเรือไปรอดูว่าไฟปิด ผมจับผิดแม้กระทั่งภาพที่อยู่บิลบอร์ดด้านหลังอะ ว่าไม่ใช่ป้ายโฆษณานั้น เท่านั้นเอง เวลาเราทำอะไรที่เป็น เชิงลึกเนี่ย มันเชิงลึกจริงๆนะ ฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่ที่ มันเปิดได้ผมก็จะเปิดให้ นะ สวัสดีครับพี่เดียใครไม่มีไม่เป็นไรก็มันก็มันเป็นสาธารณะนะ ช่องเดียเนี่ยมันเป็นสาธารณะฉะนั้นคือ ก็ดีแล้วอะที่มีคนทั้งเข้าใจและมีคนทั้งคัดค้านผมว่าไม่เป็นเรื่องปกติมนุษย์อยู่แล้ว เรื่องบางเรื่องคนฟังอาจจะไม่ไม่เชื่อบางคนฟังอาจจะเชื่อเป็นเรื่องปกติ ผมไม่ได้รู้สึกว่า มันเป็นปัญหากับการที่เรากำลังไลฟ์สด พี่เขาอาจจะเข้าใจหรืออาจจะไม่เข้าใจอันนี้เดี๋ยวค่อยๆฟังไปเป็น อี พี นะ นะ เราไปเช็คหมดแหละ นะ เวรกรรมกำลังทำงาน นะเชื่อว่าความจริงต้องปรากฏ ยังจำพญาสายลุงได้ใช่ปะ ถ้ายังจำพญาสายลุงได้เร็วๆนี้ coming soon เออ ผมอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้ติดตามคดีแตงโม มากนะ แต่ผมเชื่อว่า ถ้าลองจากถ้าถ้าถ้าผมลองได้ก็คือผมลองจากหมอธวัชชัยอ่ะ เพราะผมก็ทำกับแกมา ทั้งพี่หมอธวัชชัยพี่อัจฉริยะไอ้แป้งแสบเราทำด้วยกันมาตลอดเวลากับสามปี นะ ฟังจนรูปมันอยู่ที่บ้านผมอะ มีคนถามผมหลายครั้งแล้วว่าทำไมพี่เดีย ไม่พูดถึงเรื่องคดีแตงโม ผมเป็นคนที่ต้องให้ผู้ใหญ่พูดก่อนนะ ผมต้องให้ผู้ใหญ่เขาพูดก่อน คือผมจะไม่มา กระโจนหรือ พูดนำหน้าผู้ใหญ่ เพราะ ผมให้เกียรติ ทั้งพี่สนธิอาจารย์ปานเทพหมอธวัชชัยพี่อัจฉริยะและพี่ณวัฒน์นะ การที่เรา ทำหรือเราพูดอะไรไปเนี่ย ผมบอกหลายทีแล้วว่าถ้าผู้ใหญ่ไม่พูดผมจะไม่ขยี้ ฉะนั้นถ้าผู้ใหญ่พูดเมื่อไหร่ผมจะมาขยายให้ได้ไม่ต้องกลัว นะ ผม พูดกับมันทุกวันน่ะ ว่าไม่เป็นไรนะคดีมึงโมกูรอได้ กูรอได้โม พูดกับมันทุกวันบางคนบอกเฮ้ยมึงพูดกับมันยังไงวะ ก็เนี่ย เผื่อบางคนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้เข้าใจว่า ทำไมพี่เดีย บอกว่าพูดกับโมทุกวัน ผมจะบอกให้ว่า รูปเนี้ย ใส่ปริศนา ของคดีไว้ทั้งหมด นี่คือภาพครบรอบหนึ่งปีที่ท่าน้ำพิบูลสงครามที่คุณแม่แตงโมอุตส่าห์เก็บไว้ให้กู นะ นี่คือปริศนา ในคดีทั้งหมด ที่อยู่ในภาพ ทำไมพูดออกมาทุกวัน เพราะ เขาก็ได้กินทุกวัน ไม่มีวันไหนที่ ไม่เอาของขึ้นให้ แล้วก็เชื่อว่าอานิสงส์ที่ ไปทำ ก็ทำบุญให้มัน ผมก็ทำในลักษณะของคนที่นับถือศาสนาพุทธนะ ผมก็ไม่ใช่คนนับถือศาสนาคริสต์นะ แต่ผมก็เชื่อว่า ดวงวิญญาณ ของแม่โมเนี่ย แม่งโคตรเฮี้ยนต้องใช้คำนี้ โคตรเฮี้ยน นะ ผมไม่รู้นะ ว่าแม่เขาอยากจะ ได้รับความยุติธรรมให้ลูกหรือเปล่า แต่ผม ไม่ได้สนใจหรือก็ไม่ได้แคร์แม่เขาแล้ว นะ เคยก็มาอยู่ที่นี่ ผมจะบอกเลยว่า รูปที่อาจารย์ปานเทพตามหาอยู่ก็คือรูปนี้ ซึ่งพร้อม ที่จะยกให้กับอาจารย์ปานเทพไปไว้ที่ท่าน้ำพิบูลสงครามได้เลย แต่ก็ต้องเรียนอาจารย์ปานเทพ ว่าคงต้องมา จุดธูปเชิญเข้าไป นะ ฉะนั้น ผมจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ไม่มีความเชื่อว่าแตงโม ไปฉี่ท้ายเรือ นะ นะเดี๋ยวพี่หนุ่มจะต้องเข้าไปให้การ ที่ DSI พี่แกยังคงทำเรื่องคดีแตงโมไม่ได้ นะ ตอนนี้คนที่ต้องเข้าไปให้การกับทาง DSI นะ ก็มีเต้มงคลกิจ พี่หนุ่มกรรชัยพี่ท็อปพี่ไทย นะครับ นะแล้วก็มีคุณก๊อฟนะครับรอบบางอย่างนะ นะ ที่เป็นเจ้าของเรือครับนะที่จะต้องเข้าไปให้การนะผู้ชายยังไม่กล้าเลยนะคะฉี่ไทยโอ้ไม่กล้าแล้วผมยังไม่กล้าเลยไม่ได้เข้าไป ในบ้านเขียวด้วยนะจ้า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 ไหนดูซิ นะ อืม อ่านะ ฉะนั้นคือ ขอบคุณมากจ้ะไม่เป็นไรหรอกผมตั้งแต่ทำคดีแตงโมผมเจอ เจอจนชินละ นะผมเจอจนชินละ นะครับ เต้ออกตัวให้เจ้าหน้าที่แปลกมากเนาะ อยู่ กับเรือมาตั้งหลายปีไม่เชื่อว่าน้องโมจะไปฉี่ท้ายเรืออ่าแต่จริงนะพี่ตุ๊กเขาอยู่มานานนะนะเขามี เขามีเขามีความรู้เกี่ยวกับเรือมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะ ก็ จะฉี่ไม่ฉี่ไม่รู้อะนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้ ก็ให้ทาง DSI เขาเป็นคนสอบสวนแล้วกัน นะต้องบอกแบบนี้นะให้ทาง DSI เขาเป็นคนสอบสวนในคดีแตงโมเนี่ยผมเชื่อว่า มี หลายๆอย่างนะที่เป็นข้อสงสัยแต่เราก็ จะไปปรับปรำหรือจะไปอะไรไม่ได้นะต้องบอกแบบนี้นะ ในคดีของแตงโมเนี่ยมันคงต้องสืบสวนสอบสวนกันต่อไป ก็ติดตามกันไปเรื่อยๆนะว่ามันจะไปถึงไหนแล้ว ให้กำลังใจคนที่เขาเสียสละในการทำงาน นะ ให้ให้กำลังใจเขา เรื่องนี้เป็นตำนานแน่นอนนะ วันนี้คุณหมอธวัชชัย เปิดรูปขาในรายการคุยชัดๆนะ นะ น้องมาเข้าฝันก็ก็มันเข้าฝันบ่อยนะแต่มันชอบ มันชอบเป็นฝันที่ อยู่ตรงท่าน้ำพิบูลสงครามมันชอบนั่งร้องไห้อะ ใส่ชุดขาวๆหน่อย ฝันแบบนี้สองครั้งนะแต่ฝันมาก็จะไปทำบุญให้มันนะ เดี๋ยวปกติเวลาไปล้างศาลพระแม่ก็ทำบุญให้มันอยู่แล้วนะ นะ นะ สวัสดีจ้านะ ฉันคืออะไรก็แล้วแต่นะนะผมเชื่อว่า เมื่อมันเข้าสู่กระบวนการแล้วอ่ะก็ให้กำลังใจเจ้าหน้าที่เขาแล้วกันนะ เรื่องราวบางเรื่องราวผมก็คิดว่ามันน่าจะ กระจ่างได้บ้างในบางเรื่องบางเรื่องก็อาจจะต้องใช้ นิติวิทยาศาสตร์เข้ามา ในการทำคดีเนาะ นะ คนลงเรือไปนั่งเรือกว้างๆยังกล้าเรือเล็ก คือ คือก็ต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้เรื่องของการที่ไปฉี่ท้ายเรือเนี่ยมัน มันมีการ เออโชคดี thank you เตยมันก็มีการให้การแล้วมันอยู่ในสำนวนในการ ส่งฟ้องนะมันก็พูดยากนะ พูดเยอะมันก็กลายว่าเราไปหมิ่นศาลไปละเมิดศาลนะต้อง ต้องเข้าใจและทำความระมัดระวังเว้ยเชื่อผมป้าเพนสวัสดีจ้า นะ นะที่แน่มีคนบนเรือโกหกอ่ะอันนี้ไม่รู้นะอันนี้ก็ต้องดูกันไปว่า มันมีใครที่พูดจริงหรือไม่จริงอันเนี้ยผมคิดว่าทาง อ่า DSI อ่ะเขาคงจะเรียกสอบนะพี่จินสวัสดีครับนะ นะเขาก็คงจะเรียกอะนะนี่เราไม่รู้ว่ายังไงบ้างอะนะ ก็ ผมก็มีความคิดนะนะว่า มันก็มีพิรุษนะเราตั้งข้อสังเกตได้อยู่แล้วมันก็มีพิรุษหลายอย่าง ส่วนไอ้ตัวพิรุษเนี่ย มันจะถูกเฉลยออกมาใน นิติวิทยาศาสตร์แบบไหนก็ต้องดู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 ไปนะอย่างวันนี้ที่อาจารย์หมอไปเปิดภาพ อ่าบาดแผลเนี่ยมันก็มันก็ยากนะแต่การที่จะโดนใบพัดเรือนะต้องบอกแบบนี้ นะ นะ เออมันต้องรัดนะ นะ ภรรยาเปิดแผล นะ แต่ก็อย่างที่อย่างที่บอกเนอะมันก็ ผมว่าอยู่ที่หลักฐานอยู่ที่อะไรหลายๆอย่างเนี่ย นะคำให้การของคนที่ถูกเรียกมาก็อาจ จะเป็นอีกหนึ่ง นะไม่ว่าจะเป็นพี่หนุ่ม เต้มงคลนะหรือจะเป็นพี่ท็อปพี่ไทยเองอะไรเงี้ยนะ สวัสดีจ้า ใบไม้แห้งติดหลัง ก็ยากถ้าอยู่ในน้ำ เขาก็คงไม่อยากออกมาเป็นกระแสนะผมว่านะที่เขาเงียบเนี่ย เพราะเขาเองก็ไม่อยากออกมาเป็นกระแสอ่ะเพราะว่า ไอ้ตอนที่ช่วงมีข่าวใหม่ๆ น้องมันก็โดน โดนเยอะนะต้องบอกแบบนี้ คือตอนเนี้ยพอมันผ่านมาเกือบจะสามปีอ่ะยี่ยี่สิบยี่สิบหกเนี่ยก็ครบสามปีในการเจอละ นะ มันก็เลยกลายเป็นว่ามันอาจจะ มันอาจจะ ทำให้เขาลืมไปแล้วอ่ะแล้วพอมันกลับมาใหม่มันก็เลยทำให้กลับมาเครียดอีกหรือเปล่าเขาก็เลยไม่อยากออกสื่อไม่อยากออกอะไร นะที่เห็นเห็นอยู่นะที่ออกสื่อออกอะไรมาอัดคงอัดคลิปก็น่าจะเป็นคุณแซนนะนะแซนเขาก็ออกมานะ ออกมาก็เป็นกระแสหน่อยเพราะว่ามันก็มีแซะ พี่อัจฉริยะแซะคุณหมอนะมันก็เลยกลายเป็นกระแสกันนะ ฉะนั้น บางเรื่องราวนะมันก็ยากนะที่เราจะพูดจะอะไร คนที่ออกมาบอกว่าเจ้าของคลิปจะโดนบ้านพระอาทิตย์จริงไหมนะ เออไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้ผมยังไม่มีข้อมูลนะเดี๋ยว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 คงพูดไม่ได้นะ นะ อันนี้เดี๋ยวไม่มีข้อมูลนะเดี๋ยวบอกก่อนเลย ฉันคือเดี๋ยวไม่รู้ว่าจริงไม่จริงนะต้องบอกแบบนี้นะอย่าอย่าว่าเดียนะ นะ ทำไม ถูก คือมันต้องมันต้องพิสูจน์ให้ได้พี่ เจ เอส Game ถ้ามันพิสูจน์ได้ ก็หนึ่งห้าเจ็ดกันเยอะนะ นะ หนึ่งห้าเจ็ดกันเยอะเลยนะกูบอกให้เป็นร้อยร้อยคนเลยนะ ฉะนั้นคือ เรื่องบางเรื่องเนี่ยพอพอมันสามารถพิสูจน์ได้มันก็จะเดินต่อได้แต่ถ้าเกิดมันพิสูจน์ไม่ได้ มันก็ต้องยอมรับในกระบวนการยุติธรรมนะเว้ยคุณต้องบอกก่อนนะ เข้าใจหลายๆคนน่ะ มีความรู้สึกและคาดหวังกับคดีแตงโมเข้าใจนะแต่ต้อง ก็ต้องเข้าใจถึงหลักความเป็นจริงด้วยแหละอ่ะพูดอย่างเงี้ย เจนาใช่ไหมเจนาใช่ไหม แต่รู้สึกมั่นใจในทีมบ้าพระอาทิตย์ก็ต้องให้กำลังใจ นะถ้ามั่นใจก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันเชื่อเดีย นะ อยู่ในหลักฐานเนาะพี่เดียดื่มน้ำที่ประทานตอนไหนวันไหนลืมแล้วอ่าน้ำที่ประทานดื่มอ่าก่อนอาหารเช้านะครับแล้วก็ก่อนนอน ถ้าไม่เป็นโรคเบาหวานความดันโรคไตโรคหัวใจก็ เป๊กหนึ่งถ้าเป็นสี่โรคนี้ครึ่งเป๊กก่อน พอคุณหมอลดยาเมื่อไหร่ก็ดื่มเต็มเป๊กนะ นะ น้ำที่ประทานวันนี้ก็ส่งไปเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่แล้วแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้มาอีกล็อตหนึ่ง นะเมื่อเช้านี้มาอีกสองก็เหลือตอนนี้ใครอยากจะสั่ง ก็หกขวด ประมาณหกขวดนะครับที่ยังส่งได้อยู่ทันทีนะหกขวดนะต้องบอกแบบนี้ นะ ดื่มดีต้องบอกแบบนี้พี่แหม่มสวัสดีจ้านะ แซมบินก็น่าจะไปเชียงใหม่มั้ง รู้สึกว่าจะไปเชียงใหม่นะผมไม่แน่ใจนะ แต่หัวหมูหัวก๊อฟหัวบอลมีหนึ่งหัวออกมาแล้ว <laughs> อะไร อะไรวะหัวหมูหัวหมู สวัสดีจ้าพี่สุภาจ๋า ครับสวัสดีโอ้ตายหาแล้วมาขอเราศพกูห้าร้อยกว่าคน <laughs> สวัสดีทั้งห้าร้อยหกสิบแปดคนนะครับเข้ามาแล้วเคาะหน้าจอฝากกดแชร์ไลค์ให้ด้วยนะ ยินดีเข้าสู่มหรสพของฉัน นะครับ เป็นเบรกที่สองนะครับหลังจากจบรายการโหนกระแส นะ ก็ ตลอดสามปีอ่ะก็เห็นอะไรหลายๆอย่างในกลุ่มเพื่อนแตงโมนะต้องบอกแบบนี้นะ หลายคนก็ โซซัสโซเซ บางคนก็ ต้องเข้าไปอยู่ในคุกในตารางก็มี เพราะผมเคยบอกแล้วว่าใครก็แล้วแต่ ที่รู้แต่ไม่ช่วย ผมว่าวันหนึ่งจะต้องรับผลกรรมและก็จริงอย่างที่ผมพูด เมาเรื่องอะไรครับวันนี้เพิ่งเข้ามาก็เมาเมาไปเรื่อยเรื่อง ในโหนกระแส แอล จี บี ที บี คิว เนาะ เขาเป็นกระแสไงเจมิ้นสวัสดีจ้านะมันเป็นกระแสไง มันก็ทำให้เรารู้สึกว่า พลังของพวกเขาเนี่ยอย่าได้ดูถูกใช่นะกูจะบอกให้ ฉะนั้นใครก็ชอบแซะเรื่องเพศเรื่องอะไรต้องระมัดระวัง จากอุ้ยขอบคุณมากค่ะไอ้ธนูใช่ไหมไอ้กี้เป็นธนูยิงสอนใจใช่ไหม ใช่ไหม รับวาเลนไทน์น่ารักมากเลยอ่ะตุ๊กตาเนี่ยในวาเลนไทน์อ่ะที่ส่งเคาะหน้าจอมานะน่ารักมากเลยนะ TikTok เขานะค่อนข้างน่ารักนะสั่งทางไหนคะนะที่ประธานต้องเข้าไปที่บ้านเขียวจ้ะบ้านเขียวจ้ะนะอ่ะเดี๋ยวนี้พิมพ์บ้านเขียวให้เนาะนะสำหรับคนที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของไขมงไขมันนะนะก็สั่งได้ขวดหนึ่งสี่ร้อยห้าสิบนะคะแล้วก็ค่าส่งห้าสิบนะจ๊ะเนี่ย D จุด L O V E หนึ่งหกแปดแล้วทำไมตำรวจไม่เรียกนักร้องเก็บผ้าเช็ดหน้าไปสอบบ้างอันนี้ดียังบอกไม่ได้พี่ตาหวานว่าน้องเขามีส่วนเกี่ยวข้องหรือเปล่าเพราะว่าต้องบอกก่อนว่าน้องไม่ได้อยู่บนเรือแล้วกล้องหน้ารถเนี่ยต้องบอกจริงว่าตอนนี้ผมว่ายังอยู่กับคุณแม่นะน้ำที่ประทานมาเป็นน้ำสมุนไพรที่ผมเอาไปให้อาจารย์เบียร์ล่าสุดก็ไปให้อีกสองขวดปรากฏว่าอาจารย์บอกว่าพ่อชอบมากแล้วคุณพ่ออาจารย์เพิ่งออกจากโรงพยาบาลพรุ่งนี้จะส่งให้อาจารย์อีกสองขวดเพราะว่าอาจารย์ทานพ่อทานเดือนหนึ่งสองขวดไม่พอหรอกก็กลายเป็นเดือนละสี่ขวดเลยนะครับพ่อได้กลับมาสุขภาพดีนะมันเป็นน้ำสมุนไพรนะมันช่วยบรรเทาโรคภัยไข้เจ็บนะใครที่เป็นปัญหาโรคกรดไหลย้อนลองโควิดนะไขมันในเลือดสูงคอเลสเตอรอลประจำเดือนมาไม่ปกติวัยทองภูมิแพ้แนะนำสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะนี่นี่ขวดรุ่นใหม่นะมันจะใหญ่กว่านี้แล้วก็เพิ่มปริมาณไปยี่สิบมิลลิลิตรนะทานดีถามแต่ละคนที่ทานเนี่ยคนทานเยอะนะ